Well, if you want to hang out,
มาน้องเปิดฝากระโปรงรถเลยครับ
take her out. Cocaine.
แล้วแล้วหาอะไร หาอะไรวะ
เปิดฝากระโปรง
เฮ้ยเอากุญแจมานี่
ฮะ
เอากุญแจรถมานี่
เปิดกับกุญแจด้านหน้า
เฮ้ยมัน
แล้วมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้เหรอ
อืมนายเกิดไม่ทันคาริเบียนใช่ไหมล่ะ มานี่มานี่มานี่ดูนี่ดูนี่ เห็นอะไรนี่ไหม
เอ้า
เห็นอะไรนี่ไหมฮะ นั่นไงขึ้นมาแล้วไง
อ้าว
เป็นไง
แล้วไม่บอก ไปไหนพี่
ลงป่า
ฮะ
ลงไปในป่า
ป่าไหนครับ
ป่าข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
เอารีวิวรถโฟร์วิวมันต้องลงไปในป่า คันนี้
ไปด้วยดิ
คันนี้โฟร์วิวขึ้นมา
ไปไปด้วย ไปผมไม่รู้
<laughs> เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไปออกนี่เลย ไป อย่าชนนาวาร่าผมนะ
จับดีๆนะ <laughs> จับดีๆนะ โอ้ มันสุดยอดกับล่วงเงอมันสุดยอด นี่ นี่ มันจะเป็นการลงทุนกันเกินไปไหมนี่ลงมารีวิวกันในป่าแบบนี้เนี่ยฮะ สำหรับคนที่ชอบสายลุยนะครับสายวินเทจ ดูคันนี้ ดูให้ดี นี่ไม่นึกนะว่าตัวใหญ่ขนาดนี้จะนั่งอยู่ในคาริเบียนได้ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะ หลวมๆ โอ้โหดูช่วงล่าง ไปดูรอบคัน แค่เตรียมจะรีวิวก็ ปาดเหงื่อกันแล้วนะครับ อย่างที่บอกไว้ขั้นต้นนะครับสำหรับสายวินเทจสายออฟโรดนะครับ คันนี้เลย นะครับ Suzuki Caribian ปี สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับนี่ก็แต่งออฟโรดมาเต็มนะครับ กันชนหน้า กันชนหน้าจริงๆนะครับชนกับใครบอกเลยว่าเจ็บ ว่าอย่างนั้น คันนี้ก็ เดิมเกือบทั้งคันเลยนะครับ นะครับเดิมเกือบทั้งคันเลยคอยดูเลยปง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 เลยนะครับสภาพต้องบอกว่าดูดีมากๆกันชนท้าย โอ้ยใครชนก็เจ็บ นะครับยางสแปร์กึ่งออฟโรดนะครับ ชอบอันนี้มากเจ้าของเดิมทำอันนี้มาไว้สำหรับบรรทุกจริงๆนะครับบรรทุกจริงๆเล่นงาน ออฟโรดกันจริงๆดูช่วงล่างของออฟโรดนะครับก็คือออฟโรดจริงๆนั่นแหละนะครับสำหรับคันนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับ น่าจะเปิดได้นะ นี่ไง ที่เห็นคราบสนิมก็คราบสนิมจริงนะครับไม่ได้แต่งเติมขึ้นมานะครับ อ่าไม่ใช่ว่าเอ้ยสายวินเทจเอาไปทำสีเป็นคราบสนิมดีกว่าไม่คราบสนิมจริงนี่นะครับ แต่มันทนมากนะครับรุ่นนี้ ทนมากๆมาดูภายในกัน นะครับ เราขายรถเดิมนะเราขายรถสภาพนี้เลยนะครับไม่ย้อมมงย้อมแมวแล้วนะครับ แผงประตูอายุรถยี่สิบกว่าปีนะครับคอนโซลหน้าผมเปิดคอนโซลหน้าเอาไว้เพราะว่าตอนต้นคลิปทำให้ดูแล้ว นะครับ อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนกระบะตอนขึ้นนะ มีข้างหลังขึ้นหนึ่ง นั่งได้ก็ต้องตัวเล็กๆหน่อยอะนะครับ ใส่เกียร์โฟร์วิวให้ดู นะครับ อยู่ในเกียร์ว่าง นี่เป็น two high นะครับ ใส่กลับมา four high มันจะติดนี้ไหมวะ อ๋อ อ๋อนี่ลงมานี่ลงมา four high แล้วนะ ลงมา four high แล้วนะขอขยับรถนิดนึง จริงด้วย แค่สลับลงมาก็เป็น four high แล้วนะครับ ทีนี้ขึ้นไป four low มั่ง อ๋อเข้าง่ายนะ เข้าง่ายนะ ไปดูเครื่องกันสตาร์ทไว้แบบนี้เลย เหมือนเดิมไหม หาไม่เจอครับ อ๋ออยู่นี่ <laughs> โอเค เป็นไง โอ้โหปุ้ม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 นะครับ บางๆเดิมๆนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเดิมนะครับเกียร์ยังดี เกียร์ยังสมบูรณ์อยู่ นิ่งๆเงียบๆเลย
อันนี้เป็นเครื่องอะไรพี่
อันนี้เป็นเครื่องเบนซินสี่สูบ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีครับ นะครับเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นั่นดูเพจเจแปนนะฮะ ใครจะพูดอะไรก็เจแปนนะครับ นี่ครับจอเอเจปอยนอแปนนะครับ โอเค ก็หล่อๆในฉบับมินิออฟโรดสำหรับใครที่เป็นที่เป็นคอที่เป็นคอแนวนี้อยู่แล้วนะผมบอกเลยว่า ไม่ควรพลาด
เท่าไหร่พี่
เออเคยเห็นขายที่ไหนสามแสนสามแสนสองสามแสนห้า สองสองห้าครับ ไป ลุยกัน สำหรับรถปี สองพันสี่ นะครับ แอร์เย็นแบบนี้นี่ ไม่ใช่เรื่องง่าย ธรรมดานะ รีวิวออฟโรดมันก็ต้องมีจอสั่นกันมั้ง อืม ลองรถแบบไหนไม่รู้กูเหมือนไปวิ่งมาราธอนมา
น้ำมันมีไหมพี่
ดีวะนี่แอร์เย็นโอ้ โอ้น้ำมันมีไหมวะ ได้ละมั้งรอบนึงอะ
ไม่เป็นไรเรามีสไลด์สไลด์ฟรีนะครับ
<laughs> เราไม่ขึ้นถนนใหญ่นะครับ
แอร์เย็นนะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
แอร์วิทยุเทปแม็กไม่มีนะครับวิทยุเทปไปหาใส่เอาเองนะครับ ออฟโรดก็ได้ ถนนจริงก็ได้
ลองให้ดูแล้วไม่รู้แหละ ไม่ต้องตัดสินใจยากเลย
ใช่ ถ้าชอบแนวนี้ก็ เข้ามา เข้ามาดูคันจริง เข้ามาทดสอบเออ
ขับได้จริง
มันขับได้จริง ขับได้จริง
ๆขับได้จริงๆ
ขับได้จริง ไม่ขี้เหร่เลยบอกให้
จะเอาไปใช้ทุกวันก็ได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง
จริงนะ
service ไม่ยากด้วย ไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลเลย
ใช่ใช่เป็น
อะไรก็เยอะ
ไม่มีระบบไฟฟ้าให้กวนใจนะครับ
อืม
ไฟติดครบอ่ะ นี่ดูไฟเลี้ยวเนี่ย เมื่อกี้บอกราคาไปเท่าไหร่นะครับ สองสองห้าใช่ไหมครับ
ครับผม
สองสองห้าก็ ถ้าบอกว่า ดูคลิปเรานะครับ ถ้าบอกว่าดูคลิปเราแล้วเข้ามาดูรถเนี่ย เดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษนะครับ เป็นสองสี่ศูนย์นะครับ
โอ้
เรา เราเอาค่าคอมด้วยไง
โอ้
เสียดาย เสียดายรถ รถดีๆ รถคุ้มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ทุกทีครับผม พอลองขับแล้วก็ เสียดายทุกที นี่ขับให้ดูแล้ว ลอง test หยาบๆ ลอง test โหดๆให้ดูแล้ว นะครับ ถ้ารถไม่พร้อมวิ่งไม่พร้อมขายจริงๆเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ โยกกันให้เห็นเลยนะครับ โยกกันให้แบบว่าให้หักกันไปเลยนะครับ ก็ไม่หักเข้าป่ากันให้ดูแล้วนะครับ เลือกมาวิ่งทางขรุขระเลยนะครับ เพื่อ ต้องการให้หน้าจอมันสั่น ขับแต่เกียร์ออโต้นะ พอมาขับเกียร์ธรรมดาก็ ก็ให้ความรู้สึกหนึ่งนะ ว่าเออรถรถลุยๆนี่มันต้องเกียร์ธรรมดาจริงว่ะ
อืม
หนึ่งแสงแล้วนะครับ ขอโทษ ใส่เป็นนะครับผม เบิ้ลใส่หน้าทันทีเลย
อืม
มันไงล่ะ เครื่องพันสาม
เอ้ยเบิ้ลตับสับระเบิดเอ้ย
<laughs> ได้ยินเสียงโบไหมฮะ
อ๋อ
จะได้ยินก็แปลกแล้วครับเพราะไม่มีครับ <laughs> เออดีว่ะ ดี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 ช่วงล่างดี handle ดี
นะ ช่วงล่างดีโอ้
จริงๆนะ handle ดีนะ ช่วงล่างดีนะ
ใช่
ไม่มีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไม่มีเข้าโค้งยวบโยนไม่มีนะครับ จะโยนกับผมเนี่ยโยนโค้งเองฮะ อันนั้นหลุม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 ลงครับลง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 
เอาลงไปเอ้ย
เออลงไปเฮ้ย เฮ้ย หลุมนั้นสะเทือนแค่นี้เองเหรอ เรื่องจริงเหรอ
ยางก็มีส่วนนะ
อ่าใช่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 
ยาง ยางใหญ่ช่วยได้แล้วก็ยางดีด้วย
ยังใหญ่ช่วยได้ ช่วยซับแรงกระแทกได้ได้ดีเลยแล้วครับ นะครับช่วงล่างดีด้วยดู เข้าโค้งแบบที่เจอหลุมเจอบ่อนี่ไม่มีแถมไม่มีแพทเลยนะ อืม test กันแบบนี้ test กันแบบนี้ไม่ซื้อก็ไม่รู้แล้วนะ
สัตว์ปีสัตว์ปีสัตว์ปี
ซัดแล้วซัดแล้วซัดแล้ว
สัตว์สัตว์ไปสัตว์ไปแล้วไป ชอบชอบ
โคตรมันอ่ะ เป็นเครื่องพันสามจริงเหรอวะเนี่ย
เอออย่างมันเลยไม่ต้องคอยระวังสะคงสะเคิร์ด
ไม่ต้อง
เออ ไม่เกี่ยว
เข้าโค้งจัดเต็มนะครับ
เออ
เฮ้ยดีนะดีนะ ใช้บนท้องถนน ทั่วไปก็สบายนะ มาทางขรุขระหน่อยเป็นหลุมเป็นบ่อก็ก็สบายนะไม่ปวดหลังนะไม่เมื่อยเอวนะ
เออนั่งนั่งสบาย
ช่วงล่างซับได้ดีนะ
เออนั่งสบายอยู่นะ
นั่งสบายใช่ไหม
เออ
นี่พี่บอกเลยว่าน้อยคนนะจะได้สัมผัสคาริเบียนสภาพแบบนี้เนี่ยส่วนตัวพี่เนี่ยตอน ตอนวัยรุ่นเลย ตอนนู่นเลยสิบเจ็ดสิบแปดนัวที่มาสัมผัสคาริเบียนเนี่ย คาริเบียนตอนหนุ่มๆแล้วตอนมันออกมาใหม่ๆนะ มันก็มันก็เป็นรถที่ได้รับความนิยม ในจุดจุดหนึ่งเลยนะแล้วจู่ๆมันก็ค่อยๆหายไปแหละเพราะว่า อายุอานามของรถมัน มันก็มันก็เก่าไปเรื่อยแหละเดินหน้าไปเรื่อยแต่คันนี้เนี่ยเหลือเชื่อเหมือนกับ ย้อนเวลากลับมาเจอรถเก่านะครับ อ่าเราเลือกเราเลือกที่หลุมเท่านั้นนะครับ ตรงตรงไหนที่มันเรียบเราไม่ลงนะครับ เราจะลงที่หลุมนะครับ ใส่เกียร์แบบเลสซิ่งเลยนะฮะ
อ่า อ๋อ
ให้รู้กันไปเลยนะครับว่าเกียร์ปกติ นะครับไม่มีความผิดปกติใดๆนะครับกี่เกียร์วะ ห้าเกียร์นะครับ ห้าเกียร์ปกติทุกเกียร์ระบบเกียร์ระบบคลัตช์ นะครับปกติ
อืม
ใช้งานได้ เต็มประสิทธิภาพ
เชนครับเชนเกียร์ครับ
เออดีว่ะมันว่ะ
เอาว่างนะครับไปเลยทิศทิศไปเลยทิศทิศเหยียบเลยทิศ
เหยียบแล้ว
เอาเลยทิศ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เอาเลยทิศ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ถึงบ้านทรายทองแล้วนะครับ
อ่าขวางอยู่แล้ว
ลากไปเลยไหม
ดูดิ ปูปูกับหลาน
ลาก ลากเรนเจอร์ไปเลยไหม
ใครแน่กว่ากัน
เราแน่กว่าอยู่แล้วเพราะมันไม่มีคนขับ
อ่าไปเดี๋ยวกลับไป
เหนื่อยเยอะ